สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ Somwang ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองค่ะ ว่าเป็นคนที่ไหนมาอยู่กับ แฟนได้ยังไงที่สวีเดนนะคะ พี่เป็นคนนครสวรรค์นะคะ เป็นคน อำเภอหนองบัว แล้วก็ เป็นลูกชาวนาค่ะ ความรู้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าพี่ก็มาเริ่มต้นใหม่ที่สวีเดนหมดเลยค่ะ แล้วก็ พี่เรียนจบแค่ป.6 เองนะคะ แล้วก็เรียนศึกษาผู้ใหญ่ค่ะ จนจบม.6 แล้วก็ ไปเรียนต่อที่ราชภัฏที่ปทุมธานีค่ะ ตอนนั้นตอนเรียนก็ทำงานด้วย เรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะ เรียนด้วยทำงานด้วย ก็เรียนได้แค่อนุปริญญาปีแล้วก็ เลย เลิกเรียนเพราะว่า ย้ายงานค่ะ พอ อายุ 20 ปีพี่ก็ออกไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ทำงานโรงงานค่ะ ทำงานเกี่ยวกับ หัวดิสนะคะ หัวที่ ในคอมพิวเตอร์นะคะ มันเป็นบริษัทของสหรัฐนะคะ สหรัฐอเมริกาค่ะ พี่ก็ทำงานได้ประมาณ 7-8 ปีค่ะ 7-8 ปีแล้วก็ เขา retire คนออก พี่ก็โดนจ้างออกด้วย วันที่โดนจ้างออก ก็ได้เงินมาด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยมีเพื่อนอีกคนนึงเขาจบมหาลัยรามคำแหงนะคะ เราก็สองคน ก็เป็นเพื่อนกันมานานนะคะ ทำงานด้วยกัน เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ เราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราไป หาที่ขายของดีไหม ที่ขายผลไม้นะคะ เราก็เลยไปดู ตอนนั้นอยู่ปทุมธานี ก็เลยลองไปดูที่พัทยาดูสิว่าเรา จะไปหาที่ขายของได้ไหม ก็ขึ้นรถประจำทางไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มุ่งหน้าไปพัทยาเลยค่ะ เราก็ไม่รู้จักใครเลย ไม่มี ทีนี้ก็ ไปลงที่พัทยาใต้นะคะ แล้วก็ ไปหาที่ขายของไปนั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงร้านขายเพชรน่ะ ตรงพัทยาใต้จำได้มันไม่เคยลืมเลย ทีนี้ยามเขาก็เลยถามบอกมาจากไหนกัน เราก็เลยบอกว่ามาจากปทุมค่ะ แล้วมาทำไมกันที่นี่ จะมาหาที่ขายของค่ะ แกเลยบอกว่า โอ้ย ผมก็เคยขายมาแล้ว อย่าไปขายเลย ก็ ลองไป สมัครงานดูสิน่ะ ตรงร้านนวดตรงนั้นน่ะ เขารับ reception แล้วก็ พนักงานต้อนรับนะคะ แล้วก็เราก็เลยลองไปถามดู เพื่อนก็เลยสมัครเป็น reception แล้วก็ พี่ก็ เพราะว่าเพื่อนนี่เก่งภาษาพูดภาษาอังกฤษเก่งค่ะ แต่พี่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็พอได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับไม่ได้เยอะ แล้วเพื่อนก็เลยสมัครงาน reception พี่ก็ ลองถามว่าเขารับ หมอนวดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกรับอยู่แต่เราต้องเรียนนะคะ เรียนนวดด้วย เราก็เลยโอเค เราสมัครเรียนนวดด้วย แต่ก็ต้องเสียเงินให้เขาด้วยนะคะ เสียเงินค่าครูให้เขาด้วยตอนสมัยนั้น 7,000 บาท ก็เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้น เขาก็จะสอนให้เรานวดเท้า นวดน้ำมัน แล้วก็นวดไทย แล้วมันเป็นสูตรของนวดไทยนี่ของวัดโพ แต่ นวดเท้านี่ของคนจีนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนจีนค่ะ ร้านนี้ค่ะ โอเค เราก็เลยบอกว่าพี่ก็สมัครทำงานนวด แต่ก็ต้องเรียนก่อน แต่เรายังไม่มีที่พักกันเลยค่ะ ก็เลย มีพี่คนที่เป็นพนักงานต้อนรับหรือว่า reception อ่ะ พี่กุ้งอะนะ ก็ยังจำได้อยู่ แกก็มีความเมตตาช่วยเหลือ ให้หาที่ หาหอพักให้เรา เราก็ได้หอพัก แต่เราก็ต้องกลับกรุงเทพก่อนนะคะเพื่อนๆ กลับกรุงเทพไปเอาของ แล้วก็ไปจองห้องพัก แล้วก็ เราได้ห้องพัก เราได้กุญแจ แล้วเราก็ไปเอาของที่กรุงเทพมา ก็ไม่ได้เอามามากมายหรอกค่ะ ก็ยังของก็ยังเหลือไว้ที่กรุงเทพอยู่ แล้วก็มาเรียนนวดนะคะ พี่ก็เรียนนวดได้3วันแบบ ไม่เคยมือนี่บวมหมดเลยนะคะ แล้วบอกกับเพื่อนเลยทั้ง อาเจียนทั้ง อาการหนักมากเลยค่ะ เหมือนไข้ขึ้นเลยค่ะ ไม่เคยเป็นลักษณะอย่างนี้สักทีก็เลยบอกกับเพื่อนว่ามันเครียดมากเลย คงทำไม่ได้แล้วแหละ จะกลับกรุงเทพดีกว่า กลับปทุมธานีดีกว่า คงทำไม่ได้แล้วแหละ เพื่อนก็เลยบอกเอาสู้สู้สักหน่อย ลองดู เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็พยายามนะคะ พยายามสู้ มือก็บวม แล้วก็ พอเรียนเสร็จนะคะ เพื่อนๆ ภายใน2อาทิตย์เนี่ยค่ะ เรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องสอบด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าสอบไม่ผ่านเขาก็ไม่ให้ทำงานนะคะ พอสอบกับครูเสร็จ แล้วก็สอบกับเจ้าของร้าน ด้วย ก็เราก็ผ่านนะคะ แต่ร้านนี้เป็น เป็นร้านคนจีนแล้วเขาก็จะเอาคนจีนมาเหมือนทัวร์ค่ะมาเป็นลูกค้าค่ะ ลูกค้าเยอะมากเลยสมัยนั้น แขกเยอะ มากเลยคนทั้งคนฝรั่งคน จีน อันนี้ก็พอทำงานได้ประมาณเกือบจะ2 ปีอยู่ที่พัทยานะคะ ก็เจอแฟนนะคะ แล้วเขามากับลูกเขาค่ะ ที่จริงอ่ะแฟนแกไม่แกบอกแกเล่าให้ฟังแกไม่ได้ อยากนวดเลย แต่ลูกแกคือลูกแกเป็น ลูกสาวแกคนเล็กกับคนโตนะ บอกว่ายังไงฉันก็จะนวดลูกก็เลยเดินเข้ามา พี่ก็ เลยต้อนรับคนเล็กแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็ดูแลคนโต ทีนี้แฟนก็ตามลูกเข้ามาด้วย เพราะว่าหยุด ยับยั้งลูกไม่ได้ค่ะ ลูกสาวแกจะนวดอย่างเดียว ตอนนั้นเขาอายุ 9 ขวบแล้วกับ 11 ขวบ นะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาคุยแฟนเป็นคนคุยเก่งค่ะ คุยเปิดเผยเขาก็ บอกว่าเขาเป็นคน มีลูก2 คนนะเขาแยกกับภรรยาเขาแล้วแยกกัน แล้วเขาก็ทำงาน อะไรเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ แฟนเป็นเจ้าของตอนนั้นแกเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีสนามกอล์ฟด้วย แกก็เล่าให้ฟัง ทีนี้เราก็เออทำไมคนนี้พูดจา เปิดเผยจริงๆ ไม่แปลกๆ มาเล่าให้ฟังหมดทุกอย่าง แกบอกว่าแกเห็นเราครั้งแรก แกบอกว่าแกจะต้องคุยกับเราให้ได้ ยังไงก็ต้องคุยให้ได้ เห็นหน้าครั้งแรกนะคะ แฟนแกมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะคะ โอเค พอวัน เราก็นวดลูกแกนะคะ แกไม่นวดหรอกค่ะ แกมานั่งรอกับเพื่อนแก พอเสร็จ แกก็เลยถามบอกว่า พรุ่งนี้เธอว่างไหม ไปกินข้าวกับพวกเราได้ไหม ไปกินข้าวเที่ยง อ๋อ พี่ก็เลยถามบอกว่าฉันสามารถเอาเพื่อนไปได้คนหนึ่งได้ไหม บอกโอเคได้ได้ไม่เป็นไรเอาไปเลย แกก็มาแต่แกมาไม่ตรงเวลานะคะเพื่อนๆ แกมา 15 นาทีสาย พี่ก็เลยไปกินข้าวก่อน ไม่รอเลยค่ะ เพราะว่าพี่ไม่ชอบคนไม่ตรงเวลา มันหิวด้วยนะคะ ใครจะมานั่งรออยู่นะครับ ใช่ไหมคะ เราก็ไปกินข้าวก่อน พี่ไปกินข้าวเสร็จ ทีนี้เพื่อนเขาก็เลยมาตามบอกว่ามีฝรั่ง กับลูกติด2 คน แล้วก็มีเพื่อนเขามีเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง มานั่งรอเธออยู่น่ะ พี่ก็เลยกลับไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยไปกลับไปที่ร้านแล้วก็เขาบอก เราก็เลยไปกินข้าวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งไปข้างนอกอีกครั้งหนึ่งแต่พี่ก็กินไม่มากหรอกค่ะเพราะว่าพี่อิ่มแล้ว พอเสร็จ <coughs> แกก็เลยถามบอกว่า เธอสามารถลางานได้ไหมพรุ่งนี้ พี่ก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะถามหัวหน้าฉันให้ว่าฉันจะลาได้ไหม พอเสร็จนะคะ ก็ถามหัวหน้าก็สามารถหยุดได้ค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือ พี่ไปนั่งเฝ้าลูกแกหรือว่าไปเล่นกับลูกแกค่ะ แกไปซื้อของกับเพื่อนแก แกปล่อยให้ลูก แกแล้วก็พี่อยู่ที่โรงแรม แล้วพี่ก็เล่นน้ำกับลูกเขานะคะ ลูกแกสองคน เราก็พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก พูดภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา เด็กเขา คนโตคาเมล่าเขาก็พูดเก่งหน่อยภาษาอังกฤษ แต่ซิซิเลียนี่เขาก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พอเสร็จ เราก็เล่นน้ำแล้วก็ พอวันที่3แกก็จะกลับสวีเดนแล้วนะคะ พี่ก็เลยบอกว่าฉันคอยเธอนะ ฉันคอยเธออยู่ที่นี่นะ ถ้าเธอจะกลับมาในครั้งหน้า แกเลยชงน เอ้ย มาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเว้ย แกบอก แกจะเดินทางกลับแล้ว ทีนี้พอแกกลับ แกก็โทรมาหาทุกวันเลยนะคะ คุณเพื่อน โทรมาหาพี่ทุกวันเลย และแกก็ พยายามหลอกล่อเราว่า แกมาเล่าให้ฟังตอนหลังว่า แกพูดว่าอย่างนี้นะคะว่า แกจะถามเราว่า เธอจะให้ฉันมาฤดูหนาวปีหน้าหรือว่าจะให้ฉันมาตอนนี้ ถ้าเกิดว่าพี่ตอบว่าเธอมาฤดูหนาวปีหน้านะ แกก็จะตัดความสัมพันธ์ไปเลย จะไม่คิดถึงเราอีกต่อไปละ พอเราบอกว่ามาตอนนี้เลย แกเลยซื้อตั๋วเครื่องบินมาเลยค่ะ เพื่อนๆ กลับมาสวีเดนได้3วัน แกก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งมาส่งลูกไว้กับแม่เขา แล้วกลับมาก็มา เรียน รู้จักกันได้2อาทิตย์นะคะ ทำความรู้จักกันว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วก็เขาก็ อยากรู้ว่าเราเป็นคนยังไง เขาก็เลยถามเราบอกว่าเธออยากไปเที่ยวสวีเดนไหม ถ้าฉันเชิญไปเที่ยวที่บ้านฉัน เราก็ มันก็ ไม่ มันก็น่า เหมือนเราก็ตอบตกลงว่าไป แต่มันก็เสี่ยงนะคะเพื่อนๆ เสี่ยงมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จัก กับเขามากเท่าไหร่แค่ภายใน2อาทิตย์นะคะ พ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องพี่ เขาไม่เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่า เขากลัว ว่าแฟนหลอกเรา หรือหลอกเราแล้วเอาเราไป ขาย <laughs> หรือว่าทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พ่อกับแม่นี่แบบ แกต้านมากเลยค่ะ พอเสร็จ พี่ก็ไปทำพาสปอร์ต แล้วก็ ทำพาสปอร์ต ทำวีซ่า ก็ได้มาสวีเดนนะคะ แต่ญาติพี่น้องเขาก็ไม่รู้จักเรา เขาก็กลัวเราเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ พี่ก็ได้มาสวีเดนในปี 2002 นะคะ คริสตศักราช 2002 นะคะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็มันก็เป็น การเดินทางที่แสนไกลนะคะ แล้วก็กว่าจะมาเป็นพี่ได้ทุกวันนี้พี่ก็ต่อสู้ดิ้นรนมาเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็รู้การมาอยู่เมืองนอกหรือว่าการมาอยู่ต่างวัฒนธรรมมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายเหมือนคนอื่นคิดว่าโอเคเมียฝรั่งสบายอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่หรอกค่ะ มันมีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพี่จะเอามาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ เป็นการเล่าต่อนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ทุกคนแล้วก็คนที่กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย